มีรถไหมเออเหมือนเหมือนเราเป็นสปอนเซอร์นะฮะ เออไม่ใช่เหมือนเรามีสปอนเซอร์ ใช้ใส่ของของเขาไปโชว์นะฮะเนี่ย ดึงดูดลูกค้า นะแค่นี้เราก็ได้รับของ สนับสนุนจากเขาอะไรเงี้ยนะฮะใช่ป่ะ อืม ค่อนข้างเงียบพอสมควร อืม ขยี้ตาก่อนนะฮะ เฮ้ยยังไงกูฆ่าน้องมึงแล้ว
Uh, can I help you?
จานิส คอฟ เทเลอร์ อ่าขอบคุณ ขอบคุณที่คุณเข้าใจนะทำไม ทำไมผู้ชายคนนี้ถึง ฆ่าน้องตัวเองน้องหรือพี่นี้ไม่รู้นะเพราะมันเขียนว่า brother คือไม่มีอะไรนำหน้าเขาว่า brother เลยเพราะเพราะ brother แปลว่าพี่ พี่ชายน้องชายนะครับก็เลยสรุปไม่ได้นะ เอาไปว่าน้องแล้วกันนะน้องมันดูพี่โอ้ พอแต่ สำหรับนักนักล่าหัวแล้ว Bounty Hunter ก็นัก นักล่าเงินล่าหัวล่า quest ประมาณนั้นนะฮะ และอื่นๆมันจะมันจะเริ่มยุคใหม่แล้วจานิสเมืองจานิสจะกลายเป็น จะเป็นที่รู้จักเทเลอร์ทาวไอ้เหี้ยฆ่ากัน อ้าวเอาเหมือนกันเลย เออไอ้ที่กูอ่านนี้อืม พูดกับอีริกฟีกที่นิวเฮเว่นโอ้ได้เลย หาวอะขออภัย ไม่ต้องใช้รถแล้ว
I should warn you about Tannis. There's something strange about her.
ฉันน่าจะเตือนนายเกี่ยวกับ เทนนิสนะ
We haven't had a supply transport come in years, and the commerce grid shows no log of her ever using any of my trade stations.
มีอะไรบาง อย่าง อะไร มีอะไรบางอย่าง
But she must be getting resupplied somehow.
ทำให้เธอเปลี่ยนไปนะ แล้วก็ทำการทดลอง บาบาบา เรียก ไม่ใช่อันนี้ The Code Code Run นะจำไว้ อ่าแล้วก็ไปที่ New Haven กัน อืม
Ever thought about settling down? We could use someone like you around here. Uh, can I help you?
อืม อืม
Hey, you hear when the water's gonna come back on?
Hello. Let me know if there is anything I can do for you.
อ้าว ไอ้เหี้ยมีภารกิจใหม่เฉยเลย
Remember me when you get some more creds to burn.
ขายไหม มี มีที่เก็บของไหม ถ้ามีนี้ เออ มีด มีดกรินเดอร์ เครื่องบดเนื้อ เครื่องปั่นเนื้อนะครับ โอ้โห ปั่นอย่างกาก เบดเรวอลเวอร์ กอริออสไฮ เทริเบิล เมทาดอร์ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่ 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 ลองโบกับช็อคขายนะจ๊ะ โอเค แน่นอนนะ ภารกิจเสริมเดี๋ยวไปเล่นเอาคนเดียว ชึบ กด เอ็ม ดิ อ่า ตรงนั้นครับ ไม่มีภารกิจครับ ทำหมดแล้ว พอแล้ว เล่นเฮียอะไรนักหนา กูจะตาย อ่า ว่าไงครับหมอ
What do you want? Spit it out.
ต้องการอะไร พูด มาเลย
Just who the hell are these Crimson Land soldiers anyway?
ทำไมเปิดร้านที่เมืองไม่ได้วะ
Never trust a man, especially one that's a Crimson Land.
Liquidate Master Buster Raven Raven Bombardier เออ ใช้การไม่ได้ นี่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 
Uh, can I help you?
น่ะ เควสอีกแล้ว ค้นหาขยะ แถวแถวนิวเฮเว่น ไม่คิดเลยว่า พวกเราไม่คิดเลยว่าจะเห็นวันนี้ เมื่อ เจนิสทาว ล่มสลาย อะไรสักอย่าง อิสรภาพ อะไรไม่รู้นะ <laughs> ใช้ศัพท์งงๆนะครับ ก็เป็น อ๋อ ก็ ไฟล์ container outside โห อ่า ลุย ลุยครับ ลุย คอนเทนเนอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูอีก quest หนึ่ง ปั๊บ อยู่ไหนเอ่ย เชี่ยอยู่นี่นะฮะ แน่นอนนะ ไป quest หลักดีกว่านะครับ รีบเล่นให้เคลียร์แล้ว <laughs> ถ้าว่างก็จะทำ Hearthstone นะครับ พยายามนะ พยายามอยู่ เจอเจอเจอ คือตอนนี้แบบคันมากนะฮะ อยากได้ Watch Dog แล้วมันไปยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ เราต้องหาเอง อันไหนวะ เฮ้ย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  นี่ไง คุณเจอคอนเทนเนอร์แล้ว ไอสิ่งนี้แหละ ไอสิ่งนี้
Hello! There are new missions available at the New Haven Bounty Board.
นั่นไง ภารกิจใหม่เข้าอีกแล้ว ภารกิจเสริมนะ side quest
Scooter asked me to tell you about a, a little something something he needs done.
สกูตเตอร์อีก แล้ว
You should ask him about it.
Unintent นั่นไง นั่นไง โอ้โห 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 อย่า มุกนี้ อย่ามาเล่นกับผมเลย โอ้ สบายเฮ้ย มันเหมือนคุกที่แบบสบายเล็กน้อยนะครับ โอเค กลับไปรายงานเฮเลนานะ ภารกิจเสริม ไม่ เดี๋ยวทำคนเดียว <laughs> ไม่ไม่ ฉันรีบ ไฟเริ่มลุกโชนแล้ว อยากเปิดโปรเจกต์ใหม่ เออ กูรู้แล้วภารกิจใหม่เข้า ไอสัตว์ อย่าเลิกมองตาฉันอย่างนี้ได้แล้วนะ แค่นั้นแหละ เออ แล้วก็สกูตเตอร์ ใช่ครับ ผมบอกไปหรือยัง น่าจะบอกไปแล้วนะ หรือว่ายังวะ สกูตเตอร์อยู่ไหนรู้ไหม ไอสัตว์อยู่ตรงนี้ครับ เฮีย แม่งรับตาคนมาก
Huh, hi, man. What you want? Hey, you seen them Lance soldiers around here?
หุบปากเกลียดมึง
Why'd anyone send an army out here for anyway?
แล้วมันเปิดตัวออกไปหรือยัง เปิดไปหรือยังนี่จำไม่ได้นะ เออ ความจำนี่แบบพังทลายอ่า
Well, well, looks like you fit right in.
เฮ เลนา ว่าไง
No one brings this many soldiers if they don't think they'll need them. What could the Crimson Lance want here?
คุณมี อะไร เฮ้ย นี่ คุณ คุณมีอะไรบางอย่างที่จะรายงาน คุณทำอะไรไปเนี่ย เอ้า อ๋อ แน่ไง กำจัดมันครับ คิวเทเลอร์คอป และพูดกับหุ่นยนต์ของเขานะ ฮะ ง่ายไหม อ่า ลุย
That's all for the time being.
ลุยครับ ลุย แน่นอนนะ ใช้แต่ปืนนี้เดี๋ยวคนดูแม่งก็เบื่อกันนะ ฉะนั้นเราต้อง เอ่อ เหมือนเก็บไว้ นี่ เหมือนใช้ในสถานการณ์อื่นๆบ้างนะ สำหรับคนที่ดูผมมานานแล้วก็น่าจะรู้นะว่าเมื่อผมเงียบไปนี่คืออะไรฮะ ผมเงียบนี่คือดื่มน้ำนะ ไม่ก็ไม่รู้จะ พูดหาอะไร
The next time you see Tannis, tell her to come see me in New Haven. Wherever she's getting her supplies, I know I can make her a better deal.
ประมาณว่า ถ้าส่ง ถ้าจะส่งของให้เทนนิสนะ มาหากูก่อน เดี๋ยวกูจะทำให้เทนนิสได้รับรู้ว่ากูมีข้อเสนอที่ดีกว่านี้นะครับ กูเกลียดมึง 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 เฮ้ยเดี๋ยวนะ แน่ แน่ กูว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องไม่ยืนอยู่ที่เดิม อืม ดีนะที่ไหวตัวทัน อย่ามายุ่งกับ อย่ามายุ่งกับฉัน อ่ะ ชื่อโอ้ ต้อนรับกันอย่างนี้เลย มีตรงนี้หนึ่งนะ ตรงนี้เห็นไหม โอ้ย แบสแอดด้วย โอ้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  อ่ะ อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะ ไม่รู้ว่าเคยเห็นหรือเปล่า มา โอ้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  น่าแตกครับ คือมีท่าแล้วก็ไม่มีท่านี่มันต่างกัน ใช้ตามหลักการหลายๆเกมนะยิงลงพื้น เออ ใครใช้ให้มึงหลบ ไอสัตว์ ไอสัตว์ ตายอะไรอ่ะ ปืน เฮียกูจะตายแล้วเนี่ย ออกมาอีกยังออกมาอีก มา เอาเฮ้ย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 บักบักบัก นั่นไง เฮ้ยปืนกลดิ อ๋อเยอะ สวยนะครับ โอ้โหเสียไปเท่าไหร่ก็ดูจากทางซ้ายได้นะฮะ โคตรสวยครับตะกี้ ติดบั๊กอ่ะใครเห็นเหมือนผมมั่งเออ อะไรอยู่ดีอาวุธก็หายไปขว้างระเบิดก็ ขว้างขว้างลม โอ้โหเล็งไว้แม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา พูดไปงั้นแหละ เนี่ยไอสัตว์ อ๋อทำอะไรอ่ะ เชี่ยรู้สึกเหมือนโดนยิงจากด้านข้างนะ หรือว่าโดนหรือที่เขาเรียกว่าโดนตุ๋ยที่ข้างนะครับ นะ ลองโบ ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดมึงมาเลยกูกดผิดอืม แน่นอนครับ ฮะ กระสุนหกนัดโอ้โห ขาอย่างเดียว มีแนะนำตัวไหม แนะนำตัวบอสอ่ะ เฮ้ยถือปืนพิเศษด้วย อ่า โอ้ยเหี้ยมึงยิงกูเจ็บมากอ่ะ อ่าฮะ มา มา มาทีละคนเลยวะ มีไหนวะ โอ้โห นี่กูเดินเล่น เดินเล่นมาตลอดเลยเลยไป ไอสัตว์มีไหน มึงมีไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โถ รู้นะว่าบอส เอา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 แหลกแหลกแหลก เฮ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้ หัวแตก ไอสัตว์กวนตีน อ้าว เข้าไปข้างในครับ เอ้าไม่ใช่ ไอสัตว์เข้าใจผิด
Is shooting bullets just not cool enough for you?
อืม
Get a Maliwan and light some people on fire!
อันนี้เลยห้าสิบสี่ โดบแฮร์ฟอร์เชลพี่ สี่จุดเก้า โอ้ยิงช้ามากครับ กระสุนเยอะ ความแม่นยำโอเค มีความแม่นยำแค่หกสิบแปด อืม ขาย นี่เลย ขายเหมือนกัน ใจจริงยังไม่อยากขายอันนี้เลยฮะ เพราะแม่งยิง ยิงโคตรถี่เลยนะ ถี่กว่าอันนู้นมาก สลับกันใช้ไหม High Capacity ความจุสูง ระเบิดเมื่อโล่แตก ลองโบ ใช้ปืนอะไรดี อ่ะ เชิบ อ่ะ คือแม่งไม่มีแต่ไม่ใช้นะ หลายคนก็รู้ว่าเพราะอะไร ตรงนี้มันเป็นกำแพง เราก็ต้องอ้อมไป ก็คือ อ๋อ ก็คือทางที่เรามาตอนแรกใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ อ้าว ถึงแล้วครับ เฮ้ยเจ้า นี่ บ้า